กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Parallel Realms นะอันนี้เวอร์ชัน store นอกนะแจก วี พี เก้า นะแล้วก็โค้ดอีกเยอะแยะมากมายนะก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดนะฮะต้องการเติมเกมอะไรก็ อ่าเว็บไซต์และแอดเฟซบุ๊กตามนี้เลยนะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการเนาะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ลุย store ไทยแจกน้อย ต้องล่อ store นอกครับผม <laughs> ก็เล่นไม่ยากครับผมเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องดูฮะ skip ข้ามเลย อันนี้ก็ไม่ต้องลีลาครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะฮะ อ้าว <laughs> ไม่เข้า เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่โค้ดตรงไหนเนาะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เอาละครับเริ่มต้นมาเหมือนเดิมนะตัวหลักของเรานะ ไม่รู้ว่า วี เก้า จะแจกเท่าไหร่นะผม ก็ คนที่อยากเล่นอ่าที่เข้า store ไทยเนาะภาษาอังกฤษ ไม่มีอะไรแจกมากมายก็นี่ครับ เพราะเราเล่นคุ้นๆกันอยู่แล้วนะฮะ เพียงแค่เป็นภาษาจีนนะฮะ ใส่แบบจุกๆนี่หรือเปล่า ใช่เปล่าวะ นี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ได้แล้วจริง แต่ว่า วี พี เป็นสองอยู่นะฮะ มาถึงก็แจกก่อนเลยครับผม อ๋อนี่ตัวเดิม <laughs> ใช้ไปก่อนนะตัวนี้นะฮะ ผีเสื้อ สุดสวยนะฮะแบกเราตอนแรกได้อย่างค่อนข้างจะดีนะฮะ ถ้าเสียงฝนแทรกเข้าไปขออภัยด้วยนะพายุเข้านะครับผมนะ <laughs> อย่างแรงอ่ะ อ่าอันนี้ก็หนึ่งขีดสองครับผมง่ายๆ เอาน้องผีเสื้อคนดีคนเดิมลงไปนะครับผม ใครไม่เคยเล่นอ่าต้องต้องเอาผีเสื้อลงก่อนนะ แบกยาวๆเลยครับไว้เคลียร์ quest นะฮะเคลียร์ด่าน แล้วก็คอยเปิดจาก วี พี นะครับผม อ่าที่มันแถมมาเนี่ย แล้วก็ใส่โค้ด ผมจำไม่ได้แม่งใส่โค้ดยังไงวะเกมนี้ ยิงเข้าไป ทำไม่ตาย อ่า เรียบร้อยแล้วผม โอ้แต่เกมนี้ก็ต้องใช้ตัวละครซ้ำเยอะมากนะมันโคตร สนุกอยู่นะครับผมแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นแปลกนะฮะ ช่วงนี้ไม่มีเกมเล่นเลยครับผม ตั้งแต่เดือนตุลาคมมานี่เงียบเลยต้องรออย่างเดียวเลยวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย สิบสามนี่นะ เงียบเหงามาก เงียบเงียบ จริงเงียบมากๆเลยบอกให้ ผมก็เก็บแรงไว้ไม่ได้ stream เท่าไหร่นะ อันนี้เป็นอาวุธนะฮะต้องใช้เลือกได้จะ damage เดี๋ยวอันที่สองก็จะเป็น heal อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาเลือกสอนก่อนครับเดี๋ยวไปหาใส่โค้ดเอา อ่านี่ก็ เปิดกระชานะผม ไม่ยาก ก็ได้ ตอนนี้ วี พี เรายังศูนย์อยู่นะเดี๋ยวเรา น่าจะอยู่ในซองจดหมายนะ อันนี้ตัวแจกนะไม่ต้องตกใจนะนี่ตัวแจก เนี่ยเดี๋ยวจบด่านไหนวะสักหนึ่งขีดห้าหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะได้ตัวละครมา แล้วก็เลิกให้เรานั่นก็เราเปิดกระชาต่อนะครับผม อ่ากดคูณสองไปนะฮะ อันนี้ฉลามกากครับไม่ต้องกลัว ช่วงแรกตัวเบื้องต้นใช้ไปก่อนนะครับผมอ่าจนกว่าเราจะได้รับ วี พี เก้า แล้วก็มีเพชรมีกระชาอะไรเงี้ยแล้วค่อยเปิดนะฮะ อยากให้เล่นต่อเลยวะเนี่ย ปกติมันเลิกสอนแล้ว ผมก็จำไม่ได้มันเลิกสอนตอนไหนนะ ก็มีครบเนาะตำแหน่งตีหมู่คือผีเสื้อนะครับผมเอาไว้ใช้ แมวนักฆ่าเพจก็กลางๆเอ่อตัวหลังก็ฮิวนะฮะ เอาแล้วฮะ ยังนะผม <laughs> มันน่าจะเลิกสอนด่านสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่นี่นี่ อันนี้ วี พี สอง ใช่ป่าววะ เนี่ยต้องอัพนะตัวเนี้ย แรกๆใช้ไปก่อนหลังๆค่อยเอาไปกินนะครับผม เก่ง เก่งช่วงแรกครับ ใช่ไหม มันกวาดหมูเร็วมาก เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ภาพสวยนะแล้วมีตัวละครหลากหลายมากนะแต่ละเผ่า ของมันเองนะแล้วก็ ยิ่งตัวซ้ำยิ่งเก่งแบบเห็นได้ได้ชัดเจนมากนะผม ใครไม่เคยเล่นก็ จัดไปกับ วี พี แบบไม่ต้องเติมเลยครับได้สัมผัสเกมแบบนี้เลยนะ โหมดเยอะมากนะบอกให้เกมนี้ <laughs> โหมดแม่งโคตรเยอะ โอเค อันนี้เรามีคนมาช่วยนะฮะ อ่าเลิกสอนยัง เหมือนมันให้อะไรวะ รับได้ป่ะ เลิกสอนแล้วมั้ง ยังวะ เอาเลิกแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดดูว่าเอ้ยเดี๋ยวไปรับ รับซองและจดหมายก่อนนะครับว่าได้ วี พี บ้าง ไม่ได้ว่ะ เวรกรรมแล้ว ต้องใส่โค้ด ตอนนี้ วี พี ห้า ไปหาจากไหนมาเพิ่มเนี่ย นี่ได้ ห้าพัน เพชรนะครับผม ได้อีก ห้าพัน เพชร ได้อีก ห้าพัน โอ้โหแจกเยอะว่ะ เออ ตอนนี้ วี หนึ่ง ไม่ใช่ วี ห้า นะอันนี้ตู้เนาะ อาจจะเป็นตู้ limited นะครับผม ใช้ตั๋วไม่เหมือนกัน ตอนนี้เรามีเพชร สองหมื่นสองพัน กว่าแล้วเนาะขนาดเรายังไม่ได้ใส่โค้ดเดี๋ยวเรา ผมหาที่ใส่โค้ดผมลืมนะฮะ เฮ้ยนี่ไงแจกอีก สองหมื่น กระหน่ำเลยอันนี้ นี่ไงรับตรงนี้ นี่เป็น วี พี หนึ่ง อยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวไปหาที่ใส่โค้ดก่อน อยู่ตรงไหนวะ ลืม เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด ไอ้พวกตั้งค่าไปไหนแล้ววะ ลืมอ่ะ <laughs> เวรกรรมแล้ว ใส่โค้ดยังไงเลยเนี่ย โหได้อีกแล้วห้าห้าพันเพชร ถ้าคนจำได้อะไม่ยากเลย แต่ผมเนี่ยจำไม่ได้ มันเปิดหรือยังวะ ไม่ใช่ อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า ตัวนี้แจกฟรีครับผม เอ่อ นี่เปล่า อันนี้ก็ใบกาชานะผม หายากแล้วงานเนี้ย โอ้ยแจกตัวแสงฟรี อ่า ตัวงู ใบ วี พี มันอยู่ไหนวะ นี่หรอ อันนี้เก่งอยู่นะ แทง หาไม่เจอครับผมลืม <laughs> ต้องไปดูคลิปเก่าๆผมที่สตรีมเกมเนี่ยนะ ถึงจะจำได้ว่าใส่โค้ดตรงไหนนะครับ ผมจำได้มันอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้กล่องของขวัญนี่แหละนะ ผมจำได้เลย แถวๆเนี่ยแถวๆนี้แหละนะแต่ว่า เพื่อนๆก็ต้องไปลองใส่ดูอีกทีนึง หรือว่าตรงข้างล่างนี่แหละนะฮะมันจะมีให้ใส่โค้ด ใช่แล้วอันนี้ หาเอาเองนะทุกคน เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันจะมี ที่ใส่ของมันอยู่นะฮะ เนี่ยแถวๆนี้แหละ ของขวัญเลยแถวๆนี้มันจะเปิดระบบเรื่อยๆ ผมหาไม่เจอผมจำไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับผม ก็เอา เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงใช่นี้ป่ะ การตั้งค่าระบบก็ไม่ใช่นะ อันนี้สลับบัญชีนะอันนี้ไม่เกี่ยว อยู่แถวๆกล่องของขวัญนี่แหละจำไม่ได้อะบนๆนี่แหละฮะหรือไม่ก็ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวมันจะเปิดของมันเองอัตโนมัตินะครับผม เออ เยอะก็เอาไปลองเล่นดูกันละกันนะฮะเออ <laughs> หาที่ใส่โค้ดไม่เจอเดี๋ยวคลิปทิ้งไว้ใต้ description เนาะ ใครหาที่ใส่โค้ดเจอก็บอกด้วยเนาะ เออโค้ดเต็มเลยนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม